สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนครับผมคนบ้านๆสวัสดีครับยามเช้าครับ มามื้อนี้ครับผม จัดให้ครับเส้นบึงสัมพันธ์ครับ แยกลาหุนมาบึงสัมพันธ์ครับ ก็จะมุ่งหน้าขึ้นไปภักดี ชุมพลครับ มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง ฝุ่นกะสิหายเบาบางลงหลายเติบอยู่หรอกพี่น้อง มีฝนฟ้า อากาศนะครับเนาะฝนตกยามเช้าครับผม ผมแล่นรถออกมาเมื่อเช้านี่ มาพอฝนพอดีครับ จอดเลยครับจอดรถ นอนในถนน เศร้าแห้งเศร้าจังหน่อยครับผมให้มันแห้งจังหน่อย ก็ดี พอดีครับได้ถ่ายบรรยากาศเศร้าๆให้พี่ให้น้องเบิ่งครับบรรยากาศดีๆครับผม บรรยากาศดีๆครับ นะ ครับ พอจอดบ่ฝนบ่ตกอะป่านนี้ก็สิ ฮอดภักดีชุมพลแล้วล่ะครับป่านนี้ สิเลยเนี่ย <coughs> สิฮอดเขาวังเหยพุ่นล่ะครับ พอดีเรียนออกมาครับมาพ้อฝน เมฆหมอกครับ หมอกกำลังขึ้นครับ เป็นหมอกเป็นฝนขึ้นครับบัดนี้โอ้งามครับ เย็นหูเย็นตาเลยครับ หลังจากแห้งแล้งมาโดนเนาะพี่น้อง หลังจากแห้งแล้งมาโดน อ้าวบัดนี้ครับเตรียมเก็บได้เลยครับผักหวานบัดนี้ไข่มดแดงกระตุ้ง ไข่มดแดงตรงผักหวานออกครับ ถือกันปัญญังครับผม ฝุ่นกะสิเบาบางไปแน่แล้วพี่น้องบาดที่เนี่ย หลังจาก อบเอามาโดนครับ โอ้เย็นเลยพี่น้องเอ้ย เศร้าหนาวกับฮ้อนรถไหม เป็นหมอกได้พี่น้อง เป็นหมอกเป็น ท่ามกลางบรรยากาศโอ้เสียดายครับ มองจุดชมวิวมองหันก็ที่หมอกขึ้นหลายอยู่ครับนะ อยู่หมองเขาวังเหยนะครับ จุดชมวิวหมองจุดชมหมอกครับ มองหันทะเลหมอก น่าสิหลายอยู่ครับ รถอ้อยก็มีสวนป่าไปนะครับ โอ้งามงามงาม ภาพผมอาจจะสั่นแน่เด้อ FC เอ้ยเพราะว่า ผมบ่ มีแนวตั้งกล้องแบบอันนี้เนาะครับผมเอาติดหมองกระจก ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งครับแล้วก็เลียนไปพร้อม พอทางคอนกรีตอาจสิสั่นสะเทือนแน่นิดหน่อยครับนะก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับงบประมาณยังบ่ทันได้มีพี่น้องอดเอา ให้มีงบประมาณ ซื้อของดีๆมาตั้งค่ายให้พี่ให้น้องก่อนครับ ผมกำลังศึกษาอยู่กำลังที่ หาแนวทางเฮ็ดจังไดครับจังสิบ่ให้มันสั่นสะเทือนเนาะครับเนาะ สำหรับ ที่ให้เอากล้อง GoPro กับว่าท่านได้มีเงินพี่น้อง ว่าท่านได้มีเงินซื้อครับวันนี้ก็ ถ่ายคลิปวิดีโอจาก มือถือนะครับเนาะ แต่มือถือก็เคียงละ 4-5 พันนึงดอกพี่น้องเอ้ย พอได้เฮ็ดพอได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับอดเอาครับ อดเอาซะก่อน สั่นแน่แต่เทือนแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ เส้นนี้ครับผมเส้นนี้ มาเส้น บึงสัมพันธ์แยกลาหุนบึงสัมพันธ์ แล้วก็ที่มุ่งหน้า ขึ้นไปอัน เขาภักดีชุมพลครับ มุ่งหน้าขึ้นไปเขาภักดีชุมพล เอาหมองนี่ฝนบ่ตกพี่น้อง ฝนตกอยู่หม่องเดียว ของนี่ฝนบ่ตกครับ ผมก็จอดรอจนว่า ผมว่าถนนเปียกผมก็เลยบ่แล่นครับผมล้างรถมาใหม่ ไปจอด บ่แน่ครับอยู่เทิงเขาอาจสิตกครับเพราะว่าเป็นหมอกครับมาเป็นหมอก หลายครับ ก็ตกอยู่แต่ว่าหากตกเพราะ เปียกๆดินเปียกน้อยนึงเนี่ยครับเพราะดินหลายนี่ ก็พอดีแล้วครับบัดนี้ผักหวานกับสิโป่ง เอาไหมเนาะครับ เส้นนี้ครับ เส้น ลงมาจาก เขาพักดีครับนี่ แต่ตอนนี้ขา ผมกำลังติ แล่นขึ้นครับ ในช่วงเช้าครับ ขึ้นเขาพักดีครับ บ้านน้ำอ้อมครับ ห่างหายกันไปหลายหลายมือเติบแล้วครับมาบ่ได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับเส้นนี้เพราะว่าผมแล่นแต่เส้นน้ำหนาวอยู่ครับเพราะว่าบ่มีรถขึ้นน้ำหนาว มันก็ออกหลายครับเลยได้ขึ้นน้ำหนาวอย่างเดียวพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ ก็สิดับฝุ่นแน่ครับบัดนี้ ฝนย่อยลงมาแล้วก็สิฝุ่น ก็สิหายแน่ครับโอ้บ่ไหวครับเมื่อวาน ก่อนนี้ ฝุ่นครับหลาย เพิ่นบ่ได้จูดดอกครับอ้อยแต่ว่าไฟมันไหม้ภูไหม้เขาครับ นะไฟไหม้ภูครับ รู้สึกว่าเกือบสิทุกหน่วยแล้วครับภู น้ำหนาวก็ไหม้เบิดแล้วครับ ก็เหลืออีกก็ยังหน่อยแล้วครับที่บ่ทันได้ไหม้เนาะ หลังจากนี้ไปฮอดเดือน5นี่ครับฝนก็สิตกช่วงนี้ก็สิ ห่างไปอีกโดนแล้วครับบัดนี้ผมเบิ่งแล้ว เอิ้นฝนช่วงนี้ครับฝน ตกช่วงนี้เขาเอิ้นว่า ห้ำดอกบักม่วงเนาะพี่น้อง ฝนตกห้ำดอกบักม่วงบักม่วงก็กำลังเป็นหน่วยเป็นหมากเป็นอันนี้แล้ว แต่ผมว่ามาช้าโพด ฝนมาช้าโพดบักม่วงหาลางหม่องเป็นหมากเบิดแล้ว แต่ก็ออกบักม่วงอาจ ซุ่ม เป็นซ่าเนี่ยกำลังก็เป็นดอกครับกำลังเป็นดอก บัดนี้ผู้ใดที่ปลูกอ้อยปลูกหยังก็ ฝนย่อยลงมาแล้วครับเตรียมปลูกอ้อยปลูกมันแล้วครับบัดนี้เนี่ย เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศดีเด้อพี่น้อง โอ้ยแต่เมื่อวานนี้ร้อนหลาย วานนี้ร้อนหลายวันที่17วันนี้เป็นวันที่18ครับ จันจ่อเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยน้อยก็ได้ กลับบ้านสงกรานต์แล้วครับ เก็บเงินเก็บคำกลับบ้านกลับซองเฮาเด้อพี่น้อง เดินทางตลอดปลอดภัยครับเส้นลัด เบิ่งในคลิปคนบ้านๆได้เลยครับผม นะไปที่ไปทางใดมาทางใดกะ เบิ่งคลิปคนบ้านๆครับนำเสนอเส้นทางลัดครับผมออกจากกรุงเทพสระบุรี นะกรุงเทพสระบุรีครับ มาฮอดแยกลาหุนครับผม เลี้ยวขวา จะเป็นขึ้นมาทางชัยภูมิเนี่ยครับ ทางขึ้นมาทางชัยภูมิ เส้นบึงสัมพันธ์ครับ ลัดไปได้อีกหลายหม่องครับผมออกจาก ภักดีจุมพลเลี้ยวซ้าย ก็ที่เข้า หนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ พุ่นละครับออกภูเขียวออกชุมแพขอนแก่นเมืองเลย ออกไปทั้งพุ่นละครับ อัน คิดว่าคาดว่าครับ สงกรานต์คนที่ขึ้นมาหลาย ก่อนช่วงปีใหม่อยู่ดอกครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็มากินมาฉลองปีใหม่กันซื่อๆแต่ปีใหม่ไทยนี่ครับ การละเล่นมันสิได้ มัน หลายอย่างกว่ากันเนาะครับเนาะการละเล่นเนี่ยสิมีหลายอย่างกว่ากัน มีการละเล่นครับได้เล่นน้ำเล่นหยังก็โอ้พี่น้องพ้อกันครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนาะครับเนาะ เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับ นี่ได้เดินทางกลับบ้านกลับซองครับ หาเล่น พาครอบครัวไปเที่ยวหม้องหันเที่ยวหม้องนี้เล่นหม้องหันหม้องนี้ไปละครับ หม้องนี้เขาก็ตกได้พี่น้อง ถนนเปียกๆอยู่นี่ครับ อ้อยก็เริ่มเบาบางแน่แล้วพี่น้อง เริ่มเบาเริ่มบางแล้วครับสำหรับอ้อยร้าน ก็ที่เหลือแต่อ้อยโควต้าเนาะครับเนาะ ที่เหลือแต่อ้อยโควต้าเพิ่น อ้อยโควต้านี่เข้าโรงงานครับ ก็ที่รอแต่โรงงานนี่ยังติดอยู่เด้พี่น้อง ผู้ไปรอก็2 มื้อ หรืออาจจะ24 ชั่วโมงเต็มก็ได้ครับ หลังจาก ได้จอดท่าฝน หยุดบางหันก็ได้นอนอยู่งีบหนึ่งก็พอดีครับ ผมก็บ่ได้พักผ่อนหลายมื้อแล้วบ่ได้นอนเต็มอิ่มหลายมื้อแล้วพี่น้องเร่งงานครับ ได้นอนเทื่อละ2 ชั่วโมง ได้นอนเทื่อละ2 ชั่วโมงครับ เอาจากน้ำหนาวมาลงเขามาฮอด ลงเขาแล้วก็5 ทุ่มครับ ตัวที่มาฮอดโรงงานก็ ตี 5พี่น้องตี 4ตี 5ซุมื้อ <coughs> จอดพักยางก็ อยู่ประมาณเที่ยงคืนฮอดตี 1ครับนั่นแหละครับบ่ได้นอนนะ เที่ยงคืนฮอดตี 1ตี 1ออกจากนั้นมาก็ซัดยาวเลยครับบัดนี้เนี่ย ไปลงสยามก็อยู่คำปิงครับ ผมก็สิแล่นเส้น ผมสิแล่นเส้นนั่นคือเส้น ไอ้ ละเวครับ เส้นละเว ไปเส้นซับ เส้นละเวออกเข้าไปซับใหญ่ออกคำปิงครับ ผมสิแล่นเส้นนั่นครับ ทางมันไกลพี่น้องทั่วที่ลงเขามาได้ จากน้ำหนาวลงมา ฮอดแยก คอนสารเนาะครับฮอดแยกคอนสารนี่โอ้ใช้เวลาเติบครับแต่พอผมแล่นออกมาจาก ตีนภูกระดึงนะก็ ออกจากร้านประมาณ2 ทุ่มครับ2 ทุ่ม ผมสิลงเขามาฮอด สิลงเขาแล้วนี่ก็สิประมาณ5 ทุ่มครึ่งครับ5 ทุ่มครึ่ง มันลงซ่าครับเพราะว่ามันลงบ่กล้าลงไวครับเพราะว่าลงซ่าๆมา มื้อนี้ก็สิได้ขึ้นครับขึ้นไปเอา2 คัน แล่นขึ้นไป2 คัน รถคันนั้นเป็นรถ พื้นที่ครับเป็นรถน้ำหนาวครับเอาน้องมาแล่นนำ เป็นรถพื้นที่ครับก็เลยกล้าให้แกขึ้นไปนำครับ คนที่บ่เคยขึ้นไปก็บ่กล้าให้แล่นครับบ่กล้าให้เขาขึ้นไปเอาครับอันตราย ก็ save คนขับครับ save รถ save คนขับเพิ่น หม้องใดมันอันตรายเพิ่นบ่เคยไปเคยมาก็บ่กล้าให้เสี่ยงเนาะครับเนาะ ก็เลยจำเป็นเจ้าของก็ต้องได้แล่น ถ้าเอาบ่ทันก็ต้องให้น้องไปซอยคันที่อยู่พื้นที่นะครับเนาะ มื้อนี้อาจสิได้ขึ้น2 พ่วงครับก็สิได้ขึ้นน้ำหนาวอีกคือเก่าแล้วครับ แต่ละมื้อนี่ครับโอ้ย แทบบ่ได้พักผ่อนเต็มที่แล้วครับเพราะว่าช่วงงานเร่งพี่น้องอดเอา หาเงินเที่ยวสงกรานต์คือกันล่ะครับ หาเงินเที่ยวสงกรานต์เนาะ สงกรานต์นี่ครับตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนนะพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆครับฝนตกไหมครับมีเมฆมีหมอกครับ ผมเรียนปกติครับบ่ได้ ถ้าฝนถ้าหยังผมก็สิบัดนี้ก็สิใกล้สิฮอดโรงงานแล้วครับบางเที่ยผมก็ฮอดโรงงานตี 5 6 โมงแล้วครับ6 โมงฮอดโรงงานครับฮอดละเว ใช้เวลาแล่นบ่โดนครับประมาณ3 ชั่วโมงครับ ถ้าเป็นน้ำหนาวครับคันฝนตกจั่งซี้นี่ขึ้นบ่ได้เด้พี่น้อง โทษเลยครับห้ามเด็ดขาดเลยครับเนี่ยคันฮอดเป็นจังเป็นน้ำหนาวหยุดเลยครับ ขึ้นบ่ไหวครับขึ้นบ่ได้รถฟรีครับ รถสิฟรีเพราะว่ามันมื่นน้ำยางน้ำพี่น้องน้ำยาง มื่นน้ำยางพร้อมมันเลยฟรีครับเฮ็ดให้รถฟรี แต่อยู่นี่รถน้ำยางเพิ่นบ่มีแล้วมันบ่ได้ชันครับบ่ได้ชันแฮงถึงกับ ต้องอันนี้ครับอยู่ เส้นนี้ก็บ่เป็นหยังครับขึ้นได้ครับ คันถ้าน้ำหนาวนี่บ่ได้เลยครับคันฝนตกแบบนี้ห้ามเด็ดขาดครับ แม้แต่รถน้อยรถใหญ่นะครับลงเขาขึ้นเขาลงเขาก็ยังอันตรายครับ ถ้าฝนตกรถน้อย คันคนพื้นที่ครับรถน้ำหนาวนี่คนพื้นที่นี่แกเขาเจ้าสิบ่ขึ้นบ่ลงเด้ครับ ฝนหยุดฝนแห้งพุ่นล่ะเขาเจ้าจังสิลงครับ ถ้าลงรถน้อยเพิ่นก็สิค่อยลงเอาครับ บ่คือนักท่องเที่ยวเฮาไปเที่ยวไปจั่งซี้เฮาบ่รู้จักนะครับเฮาก็ บ่รู้หรอกครับว่ามันสิมื่นบ่มื่นเนาะบางเทื่อมันเลยเกิดอุบัติเหตุหลายครับ เลยเกิดอุบัติเหตุ ถ้าฝนตกเป็นฟองจั่งซี้นี่ห้ามเลยครับน้ำหนาวนี่อันตรายที่สุดเลยครับ เบรกอยู่แล้วรถก็ไหลเด้พี่น้อง ก็ขอบคุณครับขอบคุณ FC นะครับเนาะโอ้ผมดีใจบักหลายนึงพี่น้องดีใจครับ คนเข้ามาติดตามครับเฉพาะกดติดตามเนาะครับเนาะ 2,000 กว่าแล้วโอ้ยผมดีใจหลายพี่น้อง แต่ยอดวิวคนเบิงเนี่ยครับหลั่งไหลมาเทมาครับผม ยอดวิวคนเบิง คลิปผมจมให้ FC ฟังกะ คนกะเข้าไปเบิง ก่อนหน้านั้นก็ 20,000 30,000 แล้วครับ 30,000 40,000 แล้วครับนี่ แล้วคลิปก่อนนั้นกับหมื่นขึ้นแล้วครับ ที่ปล่อยคลิป ผม จมเรียงคอมเมนต์เนาะครับเนาะ โอ้ก็ขอบพระคุณหลายๆครับ FC ทุกผู้ทุกคน ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับเนาะ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ คอยให้กำลังใจคอย แนะนำครับ หลายๆท่านหลายๆคนครับ เพราะว่าที่เป็นพี่เป็นน้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ มือใดครับผมได้โอกาส ผมมีรายได้เกิดขึ้น ผม ตั้งเป้าหมายไว้แล้วครับผมจะตัด เสื้อให้ครับสำหรับพันแรกครับ พันแรกครับ ผมจะทยอยตัดให้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขอที่อยู่ขออันนี้ครับเดี๋ยวผม พร้อมผมจะทยอยตัดให้เนาะครับเนาะทยอยตัด ผู้ใด ที่เอาเป็น เสื้อแขนสั้นหรือเสื้อแขนยาวครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ ผมจะเข้าไปอ่านเบิ่งครับว่าที่เอาเป็นเสื้อแขนยาวหรือที่เอาเป็น เสื้อแขนสั้นครับ ผมจะได้ตัด นี่ตัดให้ถือครับเพราะว่า ผมจะได้สั่งตัดให้ครับผมจะได้สั่งตัดเสื้อให้ สำหรับ FC เนาะครับเนาะ FC เข้ามาติดตามหลักๆเลยเนาะครับเนาะ ขอเป็นพันคนแรกครับ ขอเป็น1,000 คนแรก ที่เขามาติดตามเนาะพี่น้อง กะที่ให้เบิดทุกคนละครับแต่ว่าที่คอยทยอยให้เอาเนาะ กะที่ให้ผู้ ให้กำลังใจครับเริ่ม คอย สนับสนุนคอยแชร์คอยอันนี้กันไปเนาะครับเนาะ ก็ดีใจแล้วครับได้ 2,000 กว่านี่ผมดีใจแล้วพี่น้อง ดีใจแล้วครับ ก็มีความสุขได้พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งได้มีคอมเมนต์มีอันนั้นอันนี้เข้ามาครับแนะนำ การเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ เพราะว่า ผมบ่มีโอกาส ที่ได้ลงไปถ่าย คือหลายๆคลิป หลายๆช่องที่เพิ่นได้ลงไปถ่ายเพิ่นมีรถ แล่นลงไปถ่ายในเนื่องจากว่า ผมเฮ็ดจังซั่นบ่ได้เนาะพี่น้องผมก็บ่มีเวลาที่ได้ลงไปแบบนั้นเนาะผมก็ อาชีพผมก็ขับรถ เนาะครับอาชีพผมขับรถครับ อันนี้อยู่ผมก็สิลงไปถ่ายแบบนั้นผมก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแบบนั้นบ่ได้เนาะครับผมก็เลย ขอเป็น แนะนำเส้นทางการเดินทางดีกว่าเนาะครับเนาะก็เลยมาถ่ายในช่วงแบบนี้เพราะว่าผมได้ เดินทางไปหม่องนั้นหม่องนี้ก็พอได้ถ่ายให้พี่ให้น้อง เบิ่งเนาะครับเนาะ จังซั่นได้อยู่ครับเพราะว่า ผมก็บ่สามารถที่หยุด งานลงไปถ่ายแบบนั้นเนาะครับเพราะว่ารายได้ผมก็บ่ทันได้มีเนาะครับภาระผมก็ ยังมีอยู่เนาะครับเนาะ ยังมีภาระ ที่รับผิดชอบอยู่ ก็ต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะครับเอา ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบนี้เอาอาจสิสั่นแหน่สะเทือนแหน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆทุกผู้ทุกคน ที่ปวดหูปวดตาแหน่ก็อดเอาครับอดเอาทนเอา ค่อยอดค่อยออมเอาครับ สักมื้อใดมื้อหนึ่งครับผมมีทุนมีอันนี้ดีๆผมก็สิ ติดตั้งกันสั่นสะเทือนแล้วก็สิซื้อกล้องดีๆมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง บางเที่ยผมก็เดินทางกลับบ้านกับหยังจังซี่ผม ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ผมก็อยาก ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้ครับอยากเฮ็ดแบบนั้นอยู่เด้ อยากถ่ายอยากอันนี้ให้เบิ่งกัน เส้นทางการเดินทางคือกันเด้ครับแต่ว่ามันบ่มีกล้องครับผมบ่มีกล้องบ่มีอันนี้ผมก็เลยบ่สามารถที่ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งได้เนาะ ก็เลยนี่แหละครับมีโอกาส ได้ถ่ายก็ได้ถ่ายหน้ารถนี่แหละครับ ได้ถ่ายรถคู่ใจผมนี่แหละครับ เดินทางไปนำกันครับ เพราะว่า ต้องทำงานครับ ต้องทำงานไปนำเฮ็ดไปนำครับ ก็มีคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะผมจำชื่อบ่ได้ครับ ผมก็เห็นแก ถ่ายคลิป เทิงรถคือกันเนาะครับแกก็ถ่ายรถ ถ่ายคลิปเทิงรถคือกันผมก็ติดตามอยู่เด้ผมมักจำชื่อบ่ได้ คนที่ขับรถเทรลเลอร์ขับหัวลากแล่นผลไม้ แกสิแล่นผลไม้ข้ามลาว ไปลาวไปพม่าเนี่ยครับ เป็นตู้เย็นเนาะครับเนาะเป็นรถตู้เย็น ตะกี้แกก็รับจ้างล่ะครับบัดนี้แกก็เลยมาออกรถ10 ล้อครับออกรถหัวลากมาแล่นเอง นะผู้ใดผมน่าที่คิดว่า FC หลายๆคนอาจสิ เขาได้เข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะอาจสิเคยเข้าไปเบิ่งครับ บ้านแกอยู่ทางนครสวรรค์นี่แหละครับ แต่ว่าแกกับ คน อ้วนๆคนอ้วนๆเนาะครับเนาะ แกขับหัวลากอีซูซุเนาะครับเนาะ อีซูซุ36ครับเป็นรถตู้ นี่แหละครับเป็นแรงบันดาลใจให้ผม ผมว่าแกเฮ็ด คนก็ไปติดตามหลายเด้อพี่น้องผมก็ยังติดตามเพิ่นอยู่เนาะ ก็ติดรุ่นน้องผมอยู่ดอก ก็ติดรุ่นน้องผมอยู่ดอกผมติดตามแต่แก ลงคลิปได้ คนติดตามประมาณ 2,000 คนนี่แหละครับ ผมเบิ่งแล้วอ่ะ ผมเบิ่งน้องเขาเฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนี้มาแกก็สิถ่าย การเส้นทางการเดินทางไป ข้ามลาวแหน่แล้วก็ ไปรับตู้รับหยังแหน่ไปจั่งซี้นะครับ เลยได้เบิ่ง นี่ล่ะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจแล้วผมก็มัก แนวนี้อยู่ครับ คลิป ช่องแรกผมก็เฮ็ดมาแล้วมันเสียครับ คนก็เข้าไปเบิ่งกำลังหลายแต่อันนั้นคนติดตามบ่ทันหลายดอกครับ ถึงผมเฮ็ดบ่ทันได้เป็นเนาะครับเนาะ ก็มีตัวนี้มาผมก็เข้าไปเบิ่งคลิปหลายๆคลิป ไปเบิ่ง หลายๆคนครับ ต่างเรียนรู้ไปเนาะพี่น้อง ผมก็อ่านหนังสือบ่ค่อยเก่ง ผมก็เลยบ่กล้าเฮ็ดล่ะผมอ่านคอมเมนต์บางเที่ยผมก็บ่รู้ว่าสิตอบเพิ่นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะแต่ซุมื้อนี้อ่านดูต่อดูหลายก็เป็นไปเองหรอกครับพี่น้อง จากคนที่อ่านหนังสือบ่ได้เลยผมก็ เลยเป็นคนที่ แต่กี้ผมอ่านหนังสือบ่ได้เด้พี่น้อง ผมเลยบ่กล้าแสดงออกบ่กล้าคิดบ่กล้าเว้าบ่กล้านั่นอันนี้ไปเพราะว่าผมอ่านบ่ออก ครับผมอ่านหนังสือบ่ออก แล้วพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาผมก็บ่รู้ว่าสิ อ่านแล้วสิตอบเพิ่นจั่งใดจั่งซี้นะครับผมบ่รู้จักครับ ซุมื้อนี้ก็พออ่านออก อ่านออกเขียนได้แน่ก็พี่น้องหลายๆคนอาจสิเห็นที่ผมตอบไปบางเที่ยก็ตรงแน่บ่ตรงแน่เนาะครับเนาะ ผมก็ใช้บทแล้วก็เว้าเอาครับ แต่ผมก็อ่านพออ่านได้อยู่ พออ่านให้พี่อ่านคอมเมนต์พี่น้องได้อยู่ครับอ่านแล้วก็พยายามคอยตอบเฮ็ดเองครับผมเฮ็ดเองผู้เดียวเบิดเลยครับบ่มีผู้ใดเฮ็ดซอย บ่มีผู้ใดเฮ็ดซอยเนาะพี่น้อง อ้าวน้ำทางข้างถึงป่าใบ ฝนมันตกแห้งเติบเลยพี่น้อง ค่อยลงครับผมบ่กล้าลงไวดอกเพราะว่ามันมึน ก็ดีใจครับ ดีใจมากๆครับ ก็ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณ FC ทุกผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตามและเข้ามาคอมเมนต์ ที่เป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิป สร้างคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ขอขอบคุณหลายๆครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ เดินทางกันมายาวไกลแล้วเนาะครับเนาะ ต่อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ คนบ้านๆ สวัสดีครับผม